ตอนนี้เรามาเขียน ตัว ลีลามือซึ่งจะเป็น หัวของตัวอะไรดูนะคะเรียกว่า หัวสองชั้นนะคะ หัวสองชั้นวงกลมหลังลากขึ้นนะคะ ลากลงไปหน้าลากลงนะคะ เป็น หัวสองชั้นของตัวขอไข่ใช่ไหมคะ ขอไข่นะคะ วงกลม ลากไปหน้าลากลงนะคะแล้วก็ลากขึ้นนะคะขอไข่ นะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นหัวของชอช้างใช่ไหมคะชอช้าง นะวงกลมหลังลากโค้งไปหลังลากลงหัวสองชั้นลากลง ลากไปหลังนะคะลากขึ้น และลากเฉียงขึ้นชอช้างนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ วงกลมหลังนะ ลากขึ้น โค้งหัวสองชั้นนะคะลากลงเด็กๆทำมือในอากาศนะคะทำให้คล่องนะคะแล้วก็ วงกลมหลังหัว วงลากมาหน้าลากลงนะคะ ลากไปหลังนะคะแล้วก็ลากขึ้นนะคะขอไข่ นะคะ วงกลมหลังลากไปหน้าโค้งหัวสองชั้นลากลงลากไปหลังลากขึ้นลากเฉียงขึ้นชอช้าง นะคะคราวนี้มาดูหัวสองชั้นหยักนะคะหัวสองชั้นหยักนะคะก็คล้ายๆกันวงกลมหลังลากขึ้นโค้งหัวหยักนะคะลากโค้งไปหน้าลากลง นะอีกตัวหนึ่งลองดูนะคะเด็กๆทำมือตามคุณครูเลยนะคะวงกลมหลังนะคะลากขึ้นหัวหยักนะคะหัวสองชั้นลากลงนะคะ หัวสองชั้นหัว แยกเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะก็มีนะคะ ขอขวดใช่ไหมคะขอขวด นะคะแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งคะ ซอโซ่ใช่ไหมคะซอโซ่เนี่ยนะคะเด็กๆฝึกไปคล่องๆเดี๋ยวเด็กก็จะเขียน ได้ดีนอกนั้นยังจะมีตัวอื่นอีกอะไรอีกคะที่หัวสองชั้นก็จะมี ทอนางมนโทใช่ไหมคะทอนางมนโทนะคะทอนางมนโท นะแล้วก็มี คอระฆังใช่ไหมคะคอระฆัง คอระฆังนะคะ คล้ายๆหมอม้านะคะคอละครัง นะคะพวกนี้ก็เป็นตัวหัวสองชั้นนะคะเด็กๆก็ต้องฝึกนะคะให้ได้ถูกต้องตามนี้ค่ะ การบ้านภาษาไทยวันนี้นะคะก็เป็นครั้งที่6นะคะเป็นวันที่25เด็กๆเขียนก็2นำ5นะคะพฤษภาคมพอจุดคอจุดนะคะ63นะคะวันนี้เขียนอะไรเขียนหัวสองชั้นนะคะหัวสองชั้นนะคะ หัวสองชั้นเขียนไงเด็กๆต้องเขียนทับรอยนะคะวงกลมในนะคะลากขึ้นนะหัวสองชั้นลากลงนะคะ เขียนไปตามบรรทัดนี่นะคะเสร็จแล้วก็เป็นวงกลมในหัวสองชั้นลากลงลากไปหลังลากขึ้นขอไข่ นะคะ วงกลมในหัวสองชั้น นะคะลากลงนะคะลากมาหลังลากขึ้นนะคะลากขึ้นหางนะคะชอช้างนะคะอันนี้ต่อไปก็จะเป็นวงกลมสองหัวสองชั้นที่หัวหยักนะคะวงกลมลากลงไปหน้าหัวหยักนะคะลากลงนะคะ หัวสองชั้นหัวหยักนะคะก็เขียนไปตามนะแล้วก็ให้จับดินสอให้มั่นคงนะคะเส้น ชัดเจนนะคะเด็กๆก็จะเป็นคนเขียนสวยได้ตรารางวัลได้ดาวสติกเกอร์นะคะงั้นตั้งใจเขียนนะคะ